สวัสดีค่ะ เดี๋ยวหมอขออนุญาตทราบชื่อนามสกุลก่อนนะคะ ชื่อ นายสมชายโอเคนามสกุล ระคายเคือง ขอทราบวันเดือนปีเกิดด้วยค่ะ 14 เดือนกรกฎาคมปี โอเค ขอทราบภูมิลำเนาบ้านเกิดด้วยค่ะ กรุงเทพนะคะ โอเค ชื่อบิดาค่ะ นายอลงกรณ์ นามสกุลเดียวกันเนาะระคายเคือง โอเค มารดา นาง สมสมร นามสกุล ระคายเคืองเหมือนกันนะ โอเค จำชื่อพยาบาลผู้ทำคลอดให้ได้ไหม ได้นะอ่ะงั้นเดี๋ยวหมอขอทราบชื่อพยาบาลผู้ทำคลอดอีกรอบหนึ่งค่ะ นางสาวสมสมัย นามสกุล ใจภักดี โอเค วันนี้เป็นอะไรมาคะ รู้สึกไม่สบายช่องปากเล็กน้อยนะ โอเคงั้นเดี๋ยวหมอขอดูหน่อยนะอาปากหมอนิดนึงนะ หมอเห็นเหมือนมีแมลงอยู่ในปากของคนไข้อะค่ะ อ๋อไม่เยอะค่ะไม่เยอะไม่ต้องกังวลนะนิดหน่อย เดี๋ยวหมอดูให้นะคะแป๊บนึงนะ โอเค เดี๋ยวอ้าปากให้หมอดูอีกนิดนึงนะ นี่นะเดี๋ยวหมอเอาออกให้นะคะ โอเค ออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคเดี๋ยวอ้าปากให้หมอเช็คอีกนิดนึงนะคะว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม เหมือนหมอจะเจอแมลงอีกตัวหนึ่งนะคะอ้าปากนิดนึง โอเค ออกมาแล้วค่ะ มาอ้าปากให้หมอดูอีกนิดนึง ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วนะคะ คนไข้สามารถกลับบ้านได้เลยค่ะ วันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เรียบร้อยค่ะ ไว้โอกาสหน้าเชิญใช้บริการใหม่นะคะ บ๊ายบาย